สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่อง ห้า เรื่องใหม่ Carano Chess ซีซั่น สิบสี่ ที่ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะ เพลิดเพลินกันไปในทีเดียว เล่นครั้งแรกก็แอบช็อก เอ๊ะ ทำไมเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ ก็เดี๋ยวดูว่า ห้า เรื่องใหม่นี้เปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ป่ะ เริ่มกันเลย เรื่องที่หนึ่งนี้ก็เป็นเรื่องของการอัพเลเวล ก็คือใช้จำนวนเงินการอัพเลเวลที่มากขึ้นกว่าเดิม เลเวลสามกับสี่ก็ถือว่ายังเท่าเดิม แต่ว่าเลเวลห้าใช้เงิน ยี่สิบ เหรียญแล้วนะ หก สี่สิบ เหรียญ เลเวลเจ็ด หกสิบ เหรียญ เลเวลแปด เก้าสิบ เหรียญ โดยส่วนตัวเนี่ยจะเล่น ตาไม่ใช่ เลเวลเก้าในตาที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าช้ากว่าเดิม สองถึงสาม ตา ก็ต้อง จัดการบริหารตัวกันดีๆ มาถึงเรื่องที่สอง ก็คือเรื่องเงินนี่เอง เรื่องเงินเนี่ยก็ ต้องสร้างภาพจำใหม่แล้วนะ เป็น สี่สิบ เหรียญแล้วนะ ไม่ใช่สาม สาม ไม่ใช่ สามสิบ เหรียญ เก็บเงิน สิบ เหรียญได้ดอกเบี้ย สอง เหรียญ เก็บเงิน ยี่สิบ เหรียญได้เงิน สี่ เหรียญ เก็บเงิน สามสิบ เหรียญได้เงิน หก เหรียญ เก็บเงิน สี่สิบ เหรียญได้เงิน แปด เหรียญ อันนี้ก็คือดอกเบี้ยที่เราจะได้นะ ก็ถือว่าต้องบริหารจัดการเงินตรงนี้ดีๆนะ เป็น สี่สิบ เหรียญแล้วนะ ปะต่อ เรื่องที่สามก็คือเรื่อง Combo Assassin Combo Assassin เนี่ย ซีซั่นก่อนๆ มีแค่สองขั้น ก็คือเล่นสามตัวกับหกตัว แต่ซีซั่นเนี่ย มีสี่ขั้นแล้วนะ ก็คือ ขั้นสอง ขั้นสี่ ขั้นหก ขั้นแปด ไม่ไม่ใช่สิ ให้พูดก็คือมีสี่ มีสี่ขั้น เล่นสองตัว สี่ตัว หกตัว แปดตัว แต่โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าก็โอเคนะ ดูดีขึ้นนะ เพราะว่าปกติเล่น Assassin สาม ก็รู้สึกมันเปลืองจำนวนตัวเป็นนิดนึง ถ้าเล่นหกตัวก็สนุกอยู่ แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นซีซั่นนี้เนี่ย ก็ ถ้าเล่นสองตัวโอกาสคีสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความแรงคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าเล่นสี่ตัวก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเล่น Assassin Full เลยนะ ก็คือเล่นแปดตัวเนี่ย โดยส่วนตัวมองว่ามันน่าจะยาก ยากขึ้นนิดนึง ถามว่ามันยากได้ยังไงก็ โอกาสคิหกสิบ ความแรงคิสองร้อยห้าสิบ มันเท่ากับซีซั่นก่อนๆ ก็คือหกตัวเนี่ยมันก็จะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงคีนะ ไม่ใช่โอกาสคีหกสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงคีสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้ามองตรงนี้เนี่ยแปดตัวมัน มันเปลืองไปอะถ้าพูดเหมือนเหมือนกับ ซีซั่นก่อนเนี่ยมันมีหกตัวใช่ไหมอีก สี่ตัวเนี่ยมันก็บวกไปกับ พวก combo ฟอเรน element เซนอะไรก็ว่าไปแต่พอต้องมาเล่นแปดตัวเนี่ยโอ้โหบวกได้อีกสองตัวนี่ก็ถือว่ายากอยู่นะ จะเอาช้างเข้าไปเหรอเอา โอเมน เพต้าเข้าไปเหรอก็นี่แหละครบสิบละก็ถือว่า เน้นกายภาพความแรงกายภาพมากเกินไปอันนี้คือโดยส่วนตัวที่มองนะก็ถือว่าใครเล่นแอดแปดแล้วชนะได้ก็ถือว่า ฝีมือเยี่ยมโดยส่วนตัวเนี่ยเคยเล่นมานะตอนเปิดซีซั่นแปดตัวสรุปจบที่แปดแตกแปดปัง ปะ เรื่องถัดไป เรื่องของนาคอสนาคอสก็คือเป็นอะไรที่ถือว่าสุดยอดมากนะ จากตัวสามเหรียญเป็นตัวสี่เหรียญอันเนี้ยมันเหมือนแบบมันจะ nerf นะแต่ความรู้สึกก็คือเหมือนกับมัน bug เลยถามว่ามัน bug ยังไงก็ถ้าตัวสามเหรียญนะ มันใส่ไปตัวเดียวอ่ะคือแค่หนึ่งดาวอ่ะมันความรู้สึกก็คือแบบอืมอ่ะมันเก่งประมาณนึงมันต้องสองดาวมันถึงจะเก่งแล้วก็แบบมีของอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมันเป็นสี่เหรียญปุ๊บอ่ะเราใส่มันตัวเดียวก็ได้อ่ะคือแบบมันเก่งในตัวของมันอยู่แล้วอ่ะยิ่งใส่ของนะโอ้โห ของของมันถ้าฟูลจริงๆนะก็คือ ลูกแก้วสร้อยม่วง แล้วก็ของมานาอีกสักอันนึงให้มันครบมานาร้อยยี่สิบ ก็โดดไปปุ๊บกระโดดสับปัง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 ก็ถือว่าดีเลยหรือว่าจะเล่นลูกแก้วกับสร้อยม่วงก็ได้แล้วก็เล่น combo Demigod ก็ส่วนตัวเนี่ย ไต่ rank ขึ้นมาเนี่ยใช้นาคอสเป็นหลักเลยนะคือในส่วนตัวก็คือถ้าเชียร์ก็คือเชียร์นาคอสนี่แหละ patch เนี่ยเป็นอะไรที่โกงดี พอโดดไปปุ๊บสับหลังใครมีตัว main อยู่หลังก็ถือว่า โอกาสโดนนาคอสสับ เยอะมากเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันว่านาคอสมันโหดยังไงซีซั่นนี้เป็นตัวสี่เหรียญแล้ว เนี่ยมัน สับทีคือ damage เต็มๆเลยนะ เพต้ายังต้องใช้ swap นาคอสโดดไปสับยังไงก็โดน ป่ะต่อเรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้าย ชีก็คือตัวละครใหม่สำหรับซีซั่นสิบสี่นี้ โดยส่วนตัวเนี่ยก็ เคยเล่นนะ ก็ คงเก่งแหละ แต่ว่ายังเล่นไม่ช่ำชองขนาดนั้น ก็เลยคิดว่ามัน ยังไม่ได้อะ แต่ด้วยความสามารถของมันอะพออ่านแล้วนะ มันเป็นความสามารถการ ตีแบบ physical damage อะ damage ทางกายภาพอะ ไม่ได้เป็น skill เวทนะ เป็นกายภาพก็คือ ในส่วนตัวเนี่ยคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามันยิ่งตีแรงขนาดไหน มันอาจจะตีแรงขึ้นกว่านั้นก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้จริงกว่านะ อันนี้คือมั่วเหมือนกันนะ เพราะว่า เล่นมันไปสองสามตาก็คือแพ้ตลอด ก็เลยไม่ค่อยได้เล่น โดยเนี่ยก็คือยัดของไปแล้วนะ ฉีมัน mana ร้อยหนึ่ง มันต้องการ mana อีกห้าสิบ พอเริ่มเกมมามันมีห้าสิบละ ถ้าสมมุติถ้า ครบร้อยปุ๊บโดดไปปุ๊บ มันก็น่าจะแบบ ตึ้งเหมือนกับนาคอสใช่ไหม แต่พอเล่นแล้วจริงๆมันก็แบบ เอ๊ะ มันยังไม่ใช่ damage มันไม่ได้ ก็ ยังต้องดูตอนต่อไป รอดูว่าใครเก่งๆมาโชว์แล้วเราค่อยเลียนแบบเขาแล้วกัน แต่ว่าพออ่าน skill แล้วอ่ะ เหมือนกับเราต้องให้ฉีเนี่ย โดดไปตบให้ตัวเนี่ย ที่โดนตบเนี่ย ชิดกำแพงนะ มันถึงจะใช้ skill ได้อีกเรื่อยๆ อันนี้คือ ที่อ่านนะ ความคิดเป็นอย่างนั้นนะ แต่ของจริงยังไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันว่าเป็นยังไง เนี่ยคือมันยังไม่ได้อะฉี เดี๋ยวดูกันใหม่อีกรอบหนึ่ง ใส่ไฮไลท์ก่อน เนี่ยฉีอยู่ตรงนี้นะ ฉีอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้คือของฉีก็คือสร้อยม่วงกับสมุดเขียว ถ้าโดดไปแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ย damage มันยังไม่ได้อะคือมันผลักอะไรยังไม่ได้ แต่ถ้ามองกลับกันนะ เราใส่ให้ของนาคอสอะดูนาคอสมันตบเราสับสับสับปัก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  แบบนี้เนี่ยถือว่า ดูมันคุ้มกว่านะ ในความรู้สึก เดี๋ยวลองกอไปดูอีก ตาหนึ่ง นี่นะ ฉียังอยู่ที่เดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ถือว่าจบกันไปละ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฉีเนี่ย มันจะสามารถเก่งยังไงได้ต่อไหม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือขอว่าจบแค่นี้แล้วกัน ห้าเรื่องใหม่ เท่านี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ